เป็นหนังแนวแบบแอคชั่นสุดมันสุดโหดเบาสมองสองเรื่อง ติด
Battlefield Earth สอง
<laughs> The Hunt
Battlefield Earth อีกแล้ว
โอ
อื้
The Hunt กับ
ม
Boss Level
โอ้
อื ม
Boss Level เคยได้ยินปะ
เคยได้ยิน
ที่มันเป็นเหมือนแค่ว่าคือมาอีกแล้วมุกนี้อีกแล้วไอไอประเภทที่ว่า
เคยได้ยินครับ อืม
พอตายแล้วกลับไปตื่นใหม่อ่ะ
อืม
อืม
เออแล้วก็ต้องจะไปจะไปปราบบอสให้ได้เว้ย
อืม
แต่ว่าไปตายอ่ะตื่นมาวันแรกโอ๊ยรถชนตาย
อืม
โอ้โฮ
วันที่สองต้องหลบรถอันนี้ให้ทัน
อืม
อืม
วันที่สามแบบหลบรถได้แต่ว่าไปเจอไอ้มือสังหารยิงมาจากยอดตึก
อืม อืม
Groundhog Day
ก็คือเป็น Groundhog Day เวอร์ชัน
ฆาต เอ๊ยเวอร์ชันอาชญากรรม
เอ่อ เวอร์ชันแอคชั่นมัน
เวอร์ชันแอกชันอืม
เออ
ๆเวอร์ชันแอคชั่นมันๆคล้ายๆไอ้ Edge of Tomorrow อ่ะ
อืม
อ๋อ แต่ไม่ได้เป็น
อืม
ไม่ได้เป็นมนุษย์ต่างดาว
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือสู้กับไอ้คล้ายๆเป็นเป็นมือสังหาร
อืม
โอ้
เออแล้วก็สู้มันๆสู้แบบ
อืม
อืม
โหดๆเวอร์ๆมันๆ
อืม
แล้วก็จะมีพวก character มือสังหารแบบที่หลุดออกมาจากหนังการ์ตูนทั้งหลายมาตามไล่ล่าพระเอก
อ้อ อืม
พระเอกก็จะแบบโคตรระห่ำเลยในการที่แบบต่อสู้แล้วก็หลบหลีกศัตรูอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออก็ก็มันมันใช้ได้เลยถือว่า entertain ใช้ได้
อืม
Boss Level นะฮะแล้วมีคุณเมลกิฟสันมาเล่นเป็นตัวร้ายได้อย่างแบบ
โอ้ ไม่ได้เจอนาน
อื
เออ
ม
ตีบทแตก
สมกับเป็นบอส level
ตีบทแตกมากแล้วมันจะมีไอตัวมือสังหารเบ้ออยู่ตัวหนึ่งอะชื่อเจ้าแม่กวนอิมเว้ย
อืม ครับ
ชื่อเจ้าแม่กวนอิมเลยเหรอ?
<chuckles>
ใช่คือเป็นเป็นผู้หญิงสาวใส่หมวกบาเร่ถือถือดาบซามูไรแล้วทุกครั้งที่ฆ่าคนตายเสร็จมันก็จะบอกว่าข้าคือกวนอิม
อืม
<chuckles> อะไรวะเนี่ย
และกวนอิมได้ฆ่าเจ้าแล้วแล้วก็เป็น
แล้วคน แล้วคนนับถือกวนอิมเขาจะยังไงเนี่ย?
ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
แต่แม่งโคตรฮาฮะคือเป็นคุณแจ็คนึกโทนมันออกใช่ไหม
นั่นน่ะสิ อืม
นึกโทนออก
แบบ โหดมันฮาประมาณนั้น
โอเค
อือ ๆ ๆ
ดูบันเทิง
บันเทิงมากคือถ้าใครแบบอยากจะดูอะไรสักเรื่องนึงที่แบบไม่ต้องใช้สมองเลยอ่ะก็เรื่องเนี้ยผมว่ามันดี
อืม อืม ครับ
เออแล้วก็อ๋อแต่ว่าจริงๆมันมีมันมีคล้ายๆแบบความสัมพันธ์พ่อลูกที่ก็ซึ้งเหมือนกันนะ
โอ้
อันนั้นเป็นเป็นตัวหัวใจของเรื่องว่าแบบ
เออ
พ่อมันพยายามสู้เพื่อที่จะแบบ
ทำไมถึงต้องสู้?
เอออะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วก็อยู่ดีๆนาโอมิวัตก็โผล่มาเป็นนางเอกของเรื่องซะงั้น
อ้าว นี่ก็ไม่เจอนานแล้ว
อ้าว
คือมันไม่ใช่หนังแนวที่แบบคุณนาโอมิวัตจะมาเล่นน่ะ
อืม ใช่ คือคือหนังแนวเนี้ยจริง
อืม
ๆ ต้องเป็น เอ่อ Naomi Wolf
เออหรือนามิแอมก็ได้
อืม
ใช่
นะฮะ
นี่แอมอืม
โอมก็ได้
แล้วก็
อืม
แต่คุณพระเอกเนี่ยผมผมว่าคุณชื่ออะไรนะแฟรงค์แฟรงค์
ใช่ ๆ พี่
คิโลหรืออะไร
Frank Grillo ครับ Frank Grillo พี่
เฮ้ยคนเนี้ยเขาไม่ได้ดังมากแต่ว่าพอเขามาเล่นเป็นพระเอกเนี่ยมันดูเท่ใช้ได้เหมือนกันนะ
เออ
หุ่นโคตรล่ำอ่ะ
อืม
ใครใครที่แบบอยากจะได้เป็น role model ในการแบบออกกำลังฟิตหุ่นนะฮะลองดูคุณคุณแฟรงค์ในเรื่องเนี้ย
อืม
คุณแจ็คเดี๋ยวไปดูแล้วลองลองฟิตแบบนี้บ้าง
อืม
โอ้ ผมแค่นี้ไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
ผมเล็ง The Rock เลย
The Rock
อืม
The Rock เนี่ยเอ่อแขนเขาเนี่ยเท่าเท่าเท่าขาคุณแจ็ค ฝึกฝึกยักคิ้วไปก่อนแล้วกันฝึกยักคิ้วแบบ The Rock <laughs> ได้อยู่ด้วย
<chuckles>
อันนี้เป็นมุกมุกด้านภาพนะ คนฟังพอดแคสต์จะไม่เห็น
ใช่
อืม
เรากำลังทำคิ้วแบบ
อืม
The Rock อยู่
เออ โอเค คุณโป้งทำบ้างดิ
<laughs>
ยาก ยอมคุณแจ็คเลยอะ
เออ Boss Level อ่าคุณเคนโกบอกป้าแว่นน่าชอบ เออ เป็นหนังแนวป้าแว่นนะ
อืม อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก
ครับ
็อีกอันหนึ่งที่ดูติดๆกันก็คือ The Hunt
อืม ครับ
The Hunt เนี่ย อันเนี้ยเป็นแนวเดียวกันเลย คือฆ่าโหดๆเอ่อมันมัน comedy เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยโทนมันจะเป็นแบบจิกกัดเสียดสีการเมือง
อืม โอ้ โอ้
อืม
อืม The Hunt นะฮะ ก็คือว่าพล็อตก็คือ เอ่อ เหมือนกับที่อเมริกามันจะมีฝั่งฝั่ง liberal กับฝั่ง conservative ใช่ไหมฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อืม
แล้วก็ฝั่ง liberal เนี่ยเอ่อก็จะถูกถูกหนังเรื่องนี้คล้ายๆจิกว่าเป็นพวกดัดจริต
อ๋อ
พวกนี้แบบว่าเป็น
อืม
ทำทำว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่น เป็นผู้ดงผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
อืม
แล้วก็อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งเขาเรียกว่าพวก redneck ก็คือเป็นแบบสไตล์แบบหัวหัวความความเชื่อเก่าๆ
ฝั่งขวา
ต่อต้านต่อต้านวิทยาศาสตร์หน่อยๆเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านหน่อยชอบใช้ปืนชอบใช้อะไรแนวนั้นน่ะนึกออกป่ะแล้วมันกลายเป็นว่า
อืม อ๋อโอเค
<coughs> ตามพล็อตหนังเรื่องนี้มันมีอีเวนต์งานประจำปีงานหนึ่งที่ เอ่อไอชาว redneck ทั้งหลายเนี่ย จะถูกไปรวบตัวมาวางยาสลบ เอาขึ้นเครื่องบินมาปล่อยในในในทุ่งแห่งหนึ่งเว้ย
โอ้
แล้วก็ไอ้พวก liberal อ่ะ เอ่อก็มาไล่ฆ่า <laughs> redneck พวกนี้กันเว้ยแต่ว่าก่อนจะฆ่าเนี่ยแจกอาวุธให้ด้วยนะ
เหรอ
คือคือคนที่ถูกถูกไล่ล่าก็ได้อาวุธด้วยได้ระเบิดได้ปืนได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วแบบเปิด battlefield กันน่ะไล่ล่ากันน่ะ
โอ้ มีอีเวนต์เราเราทำเรื่อง The Hunt
เราจะทำแบบนี้เหรอ
เอ่อมีอีเวนต์นี้ไหมที่จับเอ่อรัฐบาลของประเทศหนึ่งมา
<laughs> แล้วคือ ก็คือมันก็เต็มไปด้วยการแบบฆ่ากันแบบมันๆ
อืม
แบบ
อืม
ไม่ไม่สมจริงอ่ะแต่ฆ่าแบบโหด้โหดเวอร์เวอร์แล้วก็
โอ
อืม
ขณะเดียวกันก็จิกกัดด่าทั้งสองฝ่ายไปด้วยแบบเหน็บแนมเหน็บแนมฝั่งนี้
โอ้มันเหน็บดีไหมเหน็บดีไหม
เหน็บดีเหน็บดีผมชอบเออเหน็บดีเหน็บทั้งคือไม่ใช่ว่าโดนกันอยู่ฝ่ายเดียวนะโดนทั้งสองฝ่ายในแง่ของการ
อืม อ๋อ
อื
โดนเหน็บอ่ะ
โอ
ม
้อยากทำมั่งอ่ะ
อะไรประมาณนั้นนะ
อืม
อืมพวก liberal ก็จะแบบประมาณว่าเอ่อจะต้องใช้คำให้ถูกตามหลักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
อื ม
มันก็จะ
คือมันเอาคนแบบสุดขั้วสองฝั่งอะมาต
ใช่ซึ่งเบ้อีทั้งคู่เบ้อทั้งสองฝั่ง
กัน อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอ่ะโอเคไอไอไอโทนที่แบบจิกกับตัวละครตัวประกอบอะไรที่แบบตัวเบ้อเบ้อเร็วๆอะไรเงี้ยเยอะแยะเต็มหมดก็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 สนุกดีแต่ตัว
อืม
key หลักเลยอ่ะคือตัวนางเอกเว้ย
อืม
ซึ่งนางเอกเนี่ยเล่นดีมาก
นางเอกอยู่ฝั่งไหน
นางเอกอยู่เป็นคนที่โดนล่าแล้วพยายามเอาตัวรอด
liberal อ๋อโอเค
อยู่ฝั่ง conservative
อ๋อโอเคอยู่ redneck
เอออยู่ฝั่ง redneck
อืม
อืม
แล้วนางเอกเล่นดีมาก
อืม
เออเก่งมากบู๊มาก ชอบมาก อืม เรื่องนี้มันเลยผมว่ามันแบบเข้มข้นเลย
อืม
เออ
ก็น่าดูหนังแนวนี้
น่าดู แล้วก็
แบบเพี้ยนเพี้ยนไปเลยคอนเซปต์เพี้ยนเพี้ยนหน่อย
มี มี casting แบบน่าสนใจมาก คือตัวบอสใหญ่อะ casting น่าสนใจมาก แต่เป็นเป็นเซอร์ไพรส์
ครับ
เออ
อืม
เราไม่ได้เห็นดาราคนนี้มานานแล้วประมาณนี้
อืม
ไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวไดโนเสาร์คอยาว